Square Enix กับ Cover เตรียมตอบโต้ hater คืออะไร
ถ้าเกิดดูแต่หัวข้อเราจะมาพูดนึกว่าจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบริษัทอย่างเดียวใช่ป่ะ
อ่ะ
แต่จริงๆอ่ะปีที่แล้วอ่ะปีแห่งการตื่นรู้ของญี่ปุ่นเลย
ครับ อืม ฮะยังไงครับยังไง
อ่ะอย่างเรื่องสังคมปีที่แล้วเราเคยคุยเรื่องที่ว่าโดนเนี่ยนะมีน้องลูกครึ่งเข้าไปทำงานแล้วโดนบริษัทกีดกันเพราะเห็นมีชื่อต่างประเทศแปลกๆอยู่ก็เลยไม่รับอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม ฮ่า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 
อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ออกมาเป็นข่าวประโคมข่าวใหญ่โตเลย
อืม
อ่ะนอกจากเรื่องนี้เนี่ยเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่ถูกกดขี่หรือถูกกีดกันอะไรเงี้ยเป็นประเด็นใหญ่เป็นของญี่ปุ่นมาก
อืม
อยากดูภาพแรกที่ผมให้บอลไปอ่ะอันนี้คือเป็นข่าวของปี 2024 บางอันเป็นของ 2025 ด้วยซ้ำนะ
อ่ะ อันนี้นะ
เรื่อง power harassment
อืม
เรื่องพนักงานระดับสูงไปลวนลามพนักงานระดับทำงานอะไรอย่างงี้
อืม อืม
มีโดนไล่ออกก็มี
อืมอืมอืม
ก็เป็นปีแห่งการตื่นรู้เรื่อง power harassment เรื่องอะไรนะเรื่องการ ถูกข่มขู่คุกคามพนักงาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน คุกคามกันเองหรือในสื่อบันเทิง
อืมอืม
ที่แฟนๆไปคุกคามดารา
อืม อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เป็นประเด็นสังคมของญี่ปุ่นเขาเลย
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยโดนเนี่ยคนซ้ายนี่รู้สึกจะเป็นประธานป่ะโดนไล่ออก
โห
<laughs> ร้องไห้ขอโทษ
ก็อืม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 นะอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวที่ อ่ะคราวนี้ก็เลยเข้าลงมาถึง cover ปีที่แล้วถ้าเกิด จริงๆอ่ะเป็นข่าวไม่รู้ว่าเราได้เล่าหรือเปล่านะก็คือจำได้ว่าได้เล่า ว่ามี
อืม
ประเด็นว่าเฮ้ย เราจะ ทำการ
อืม
คนที่มาทำร้ายทาเลนต์เราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนะจะจัดตั้งมีการฟ้องอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
อืมอืมอืม ครับ
ซึ่งขนาดมีประกาศอย่างนั้นแล้วไม่วายก็มีเหตุการณ์วุ่นวายอยู่เรื่อยๆอย่างนี้จำได้ป่ะที่เนเน่พักไปยาวๆอ่ะ
อืม โอ้ อ่าจำได้อืมพี่จินเคยเล่าอยู่อ่ะขยายความเลยฮะ
ใช่นั่นแหละแต่ว่ายังไม่เคยเล่าว่าเอ้ยผมเคยเล่ายังว่าทำไมเนเน่หายไปน่าจะไม่เคยเล่า
มา ยังไม่ได้ลงลึกอืม
ก็ตามภาพนี้เลยครับอันนี้ก็คือนั่นจะได้ไม่ได้ว่าไป นะไปรู้ไปลีกอะไรมาเองนี่ครับผมเนเน่เล่าให้ฟังเลยก็ตามภาพนี้เลย
อืม
สาเหตุที่ย้าย เพราะบ้านถูกงัดครับ เนี่ยแบบจริงจังอ่านญี่ปุ่นเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
อ่ะอ่า
ไปคอมมินิอยู่ระหว่างกลับบ้านมานี่เลยนี่ในไลฟ์ที่กลับมาเลยมาจริงจัง
อ๋อ อ๋อที่บอกจำได้แล้วจำได้แล้วเคสที่บอกว่ากลับที่กลับมาแล้วเจอแบบเรื่อง เรื่องแบบ เจอเรื่องที่ไม่น่าเชื่อขึ้นประมาณนั้นหรือว่ากลัวมากจนต้องแบบ ต้องย้าย ไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่
ใช่แล้วก็มีเรื่องมีคนอ้างชื่อโคโรเนะไปขู่
อะไรแบบนั้น
วางระเบิดด้วย
อ่า
นี่ขนาดประกาศแล้วนะ
อืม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 
เออๆก็ยังไม่วายมีเรื่องอะไรพวกนี้มาอีกอะ
อืม
Cover เคยประกาศอะไรไปบ้างก็คือเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วอะฮะรายละเอียดก็คือมี3อย่างในการอะไรนะการประกาศของ Cover ก็คือภาพต่อไปที่ผมโชว์มันมี
เดี๋ยวนะมัน
ภาพต่อไปเป็นเรื่องโคโรเนะ
มีภาพในแชทอะไรบางอย่างด้วยอันนี้เกี่ยวกันปะ
ใช่ก็คือเขาอันนี้เป็น เป็นคล้ายๆว่าเป็น บอตโคโรเนะ
อืม
เออแล้วก็ไปอ้างไปขู่วางระเบิด
โอ้
เออในบอตของโคโรเนะเออประมาณนี้
โอ้โหโอ้โหครับ
เออก็ทำ สิ่งที่ไม่ดีอะทำให้ Cover เสื่อมเสียชื่อเสียงอะ
อ๋อประมาณว่าแบบไปทำ account ปลอมขึ้นมาแล้วไปทำเรื่องชั่วร้ายว่างั้น
เออก็มีอย่างงี้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเด็นกลางปีที่แล้ว
อ่าฮะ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 
Cover ก็เลยขึ้นประกาศมาอันหนึ่งว่าเราจะเริ่มดำเนินการแล้วนะกับคนที่ทำสิ่งเหล่านี้
อ่ะอัน
หลักๆไอ้ประกาศแรกอะหลักๆมี3ประเด็น
อันนี้ประกาศนี้เขาโจั่วหัวไว้เป็น
อา
November คือปลายปีที่แล้วถูกปะ
ใช่ปลายปีที่แล้วถูกต้อง
อ่า อ่าปลายปีครับ
ก็ประกาศไปแล้วก็คือหลักๆเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้คือ3อย่างที่เขาสรุปมาเมื่อปลายปีที่แล้วคือ 1พวกที่แอบอ้างชื่อของ
อืม
Talent หรือเผยแพร่ข่าวลือต่างๆที่ไม่จริงเสียๆหายๆ
อืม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 
อย่างที่2คือพูดจาหยาบคายทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมและสร้างความเดือดร้อนให้กับช่องยูทูบของ Talent
อืม
คือเข้าไปในช่องของ Talent แล้วก็พูดจาหยาบคายเลยอะ
อืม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 
อะไรอย่างนั้นสร้างความเสื่อมเสียด่าทออันนี้คืออย่างที่2
อืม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 
อย่างที่3ก็คือพูไปทำข้างนอกแต่ว่าพูดเหมือนไปใส่ในหน้าเฟซบุ๊กคุยเรื่อง VTuber อยู่เงี้ยบอกว่าอุ๊ยอีคนนี้เหรอ
อ่าฮะ
จริงๆเป็นอย่างงั้นเป็นอย่างงี้นะพูดจาเสียหายๆไม่สุภาพใส่ร้ายป้ายสีก่อกวน
อืมอืม
Talent ในช่องทางต่างๆอันนี้ก็คือ3ประเด็นที่ทาง
อืม
Hololive คือ ตามสแกนแล้วก็ถ้าเกิดหาตัวได้ก็จัดการฟ้องดำเนินคดีทางแพ่งทางอาญาก็ว่ากันไป
อืม
อืม ปรากฏว่าหลังจากที่ประกาศไป
อืม
ตามข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยก็คือ จำนวนไม่ค่อยลดลงเท่าไร
อืม
อืม เหมือนประกาศมันยังไม่ครอบคลุมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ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 
อา เพราะตอนน่าจะประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยมีประกาศขึ้นมาอีกประกาศหนึ่ง
รูปต่อไปใช่ปะครับหรือว่า
ใช่ เอาต่อไปเลย
อ่ะอันนี้
เหมือนจะอะไรนะเหมือนประกาศเก่าๆดูจะไม่เข้าใจกัน
อืม
เออก็เลยมีประกาศอันใหม่ขึ้นมาว่าเฮ้ย จากที่เคยประกาศไปอะเราเริ่ม ดำเนินคดีไปแล้วนะ รายละเอียดยังไงก็ว่าไปแต่นี่ก็คือจากรายละเอียดที่มี3อย่างที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้เนี้ย
อืม
ในประกาศล่าสุดที่เพิ่งประกาศไปอะมันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาใหม่ด้วย
อืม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 
อันนี้ ไอ้อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะนึกว่าผมไปทำภาษาอังกฤษขึ้นมาเองคือไอเนี้ยจริงๆ ผมก็ตัดมาจาก cover นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละแต่ผมจริงๆอ่ะแต่ละข้อมันมีรายละเอียดของมันอยู่แต่ว่าผมตัดรายละเอียดออกแล้วก็ให้ดูเป็นหัวข้อว่าจริงๆอ่ะจากตะกี้เนี้ยผมประกาศว่ามันมี3หัวข้อหลักๆประกาศของปีนี้ขึ้นมาเป็น6ข้อ
อืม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  ครับ
รายละเอียดสั้นๆแบบสรุปแบบสั้นได้ใจความ อย่างของใหม่เนี่ยอันแรกก็คือเหมือนเดิมพูดจาเสียหายไม่สุภาพใส่ร้ายป้ายสีก่อกวน talent ในช่องทางต่างๆอันนี้เหมือนประกาศเก่า
อืม ครับ
ข้อ2ก็คือแอบอ้างชื่อของ talent เผยแพร่ข่าวลือไม่จริงอันนี้ประกาศไปแล้ว
อืม
ข้อ3คือ ละเมิดลิขสิทธิ์ของ Cover แอบอ้างชื่อบริษัทแอบอ้างชื่อของ talent และไปเผยแพร่ข้อมูลเท็จ
อืม
แต่ก่อการนอกประเทศญี่ปุ่น
อืม
ข้อ3เนี่ยมันจะมีด้วยว่าoutside Japan
อืมอืม
คืออย่างนี้ คือคนเข้าใจว่าไอ้ประกาศนั้นน่ะเฉพาะในมีผลเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น
อืม
ชะละลาเราอยู่ประเทศสมมติประเทศที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นน่ะ
อืม
แล้วก็กล่าวว่าร้ายได้สิเขาไม่มาตามจับเราหรอกชะละลา
<laughs> อ่าฮะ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 
บอกอันนี้ก็คือบอกว่าเอาไซญี่ปุ่นผมก็จะไปเล่นคุณด้วย
อืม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 
ข้อที่4คือ มีการอะไรนะนอกคือ ของเก่าอ่ะมันมีเรื่องเข้าไปใน ช่อง YouTube ของ Talent ใช่ปะ
ครับ
หรือไม่ก็เรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆข้อ4คือตามไปด้วยอันนี้คือสร้างเว็บส่วนตัวหรือไปสร้าง
อ่า
Account อะไรส่วนตัว
อืม
แล้วก็ประกาศในที่ของตัวเองอ่ะ เพื่อละเมิดสิทธิ์ต่างๆไป leak หน้าตาไป
อ๋อ
นั่นแหละไปละเมิดสิทธิ์อ่ะของทั้ง Talent และ Cover อ่ะ
พวกด็อกซิ่งอะเออประมาณนั้น
พวกนั้นอ่ะ พวก doxing นั้นน่ะแต่ว่าไม่ได้ ไปทำที่ account คนอื่นเนี่ยอาจจะสร้างเว็บเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าอะไรนะไม่ได้ประกาศไว้นี่ว่า ถ้าเกิดใช้ของตัวเองแล้วจะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็คือศรีธนญชัยอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่าฮะอ่าฮะ
ข้อ 4ก็เลย ประกาศด้วยเฮ้ยไอ้นี่กูก็ล่อด้วย
อืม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 
ข้อที่5มันจะไปเกี่ยวข้องกับข้อที่3
อืม
ก็คือให้คำปรึกษาเข้าประกบหน่วยงานกฎหมายท้องถิ่นของแต่ละประเทศที่ทำการดำเนินคดีผู้ละเมิด
ครับ
talent และพนักงานของ Cover
อืม
สมมติถ้าเกิดใครอย่างเช่นสมมติว่าเรื่องเกิดที่ Cover สมมติประเทศ A อยู่นอกญี่ปุ่น
อืม
ส่งไปให้หน่วยงานนั้นๆแล้วก็จัดการฟ้องเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบางทีกฎหมายในญี่ปุ่นหรือในประเทศนั้นอาจจะมี ข้อแตกต่างกันนิดหน่อย Cover เขาลงทุนบอกว่าสามารถให้คำปรึกษากับหน่วยงานนั้นๆได้เพื่อจะดำเนินคดีกับคนที่ละเมิด talent กับพนักงานของตัวเอง อันนั้นคือข้อที่5
อ่าฮะครับ
ข้อที่6ก็คือมันมีอะไรนะ ร่วมมือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในที่นี้เขาใช้คำว่า
อืม
stakeholder แต่จริงๆอ่ะเขามีพันธมิตรอยู่อีก2บริษัท อีกอันนึงเราเคยลงข่าวไปแล้วคือ Anicolor นิจิซังจิ
อ๋อเขา ก็ร่วมงานกันถูกป่ะใช่ไหม
ใช่แหละ
เออเออเออ
ถ้าเกิดแต่ว่าในประกาศนี้จริงมีเพิ่มมาอีกบริษัทหนึ่งคือ UUMM อาจจะงงหน่อยอาจจะไม่คุ้นชื่อ UUMM ก็คือบริษัทต้นสังกัดของฮิคาคิน บริษัทของฮิคาคินเลยมั้ง
อ่าฮิกาคิน อ่าฮะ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  อ่ะ
ซึ่งเป็นอะไรนะสังกัดยูทูบเบอร์ใหญ่ของญี่ปุ่นเลย
อืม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 
ไม่ใช่วีนะเป็นยูทูบเบอร์แบบคนจริงๆเลยอ่ะ
ยูทูบเบอร์ คือยูทูบเบอร์อันนี้ในไทยยังไม่แน่ใจว่ามีทรงนี้หรือเปล่านะแต่ว่า
ในอาร์มปะ พอไหวไหม
ในอาร์ม
แห่หัวอะไรอย่างงี้
ไม่ถ้าเป็นเลเวลแบบว่ามี อะไรนะมียูทูบเบอร์หลายๆคนในเครือนะจะใกล้เคียงแต่ยังไม่ใช่ไงคืออันนี้ เอางี้เหมือนค่ายวีแต่ว่าเป็นยูทูบเบอร์ get ไหมเหมือนค่ายวีค่ายวีแบบว่าอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างแบบ Cover นิจิซังจิ อันนี้คัลเลอร์หรือแบบว่าอย่างของไทยขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างพิกเซลอะไรนะพิกเซล่าอะไรประมาณเนี้ย
เซล่า
เป็นประมาณนั้นแต่คิดว่าแต่เปลี่ยนเป็นยูทูบเบอร์
ออริทึม
เป็นคนอ่ะเป็นแบบว่าเป็นมนุษย์ปกติเผยหน้าอะไรเงี้ยเป็นทรงนั้นในญี่ปุ่นมีเยอะนะครับมีแบบว่าเป็นองค์กร บริษัทที่แบบเป็นแบบเอเจนซี่ของยูทูบเบอร์ศิลปินออนไลน์แบบเนี้ยมีนะเดี๋ยวนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นครับเสริม
<chuckles> คุณแมวน้ำบอกมันคือเอเจนซี่แต่ไม่ใช่แบบแห่หัวแน่นอน
เสริมประมาณนี้แหละ
<chuckles>
ใช่ใช่เอเจนซี่ไม่ใช่ทรงแห่หัวแต่หมายถึงว่าเป็นแบบยูทูบเบอร์ที่มีเอเจนซี่ที่แบบไม่ได้ทำเป็น stand alone แต่ว่ามีเอเจนซี่บริษัทที่แบบว่าคอยจัดการ ด้านเอกสารด้านกฎหมายด้านอะไรต่างๆช่วยเหลือประมาณนั้นนะครับแม้แต่ช่องทำกับข้าวอย่างไอ้คิมากุเล่คุกที่แบบว่าไปตกปลามีออกไปออกเรือมาทำซูชิอะไรเงี้ยนั่นก็มีเอเจนซี่ ที่คอยดูแลต่างๆอีกทีหนึ่งเหมือนกันเป็นต้นนะครับอ่ะเสริมประมาณนี้อืม
ใช่ก็คือที่ข้อนี้ก็คือหมายความว่านอกจากเราที่เราทำเราไม่ได้ทำเดี่ยวๆ
อืม
เรามีพันธมิตรด้วยในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน
อืมอืม
อย่างเช่นเจอเคสที่แปลกๆแบบว่านะ Hololive เคยเจอแต่นิจิไม่เคยเจออย่างเงี้ยก็ ให้ความช่วยเหลือกันได้
อืม
อย่างเงี้ยก็คือมีการร่วมมือ กันตลอดแลกเปลี่ยนข้อมูลช่วยเหลือทางด้านข้อกฎหมายอะไรที่ไม่เคยเจอแลกเปลี่ยนตลอด
อืม ครับ
ไม่ได้อยู่คนเดียวก็คือจะบอกว่าคราวนี้คือเล่นใหญ่อะ
อืมอืมอืม
จาก3ข้อที่ดูคนจะไม่เข้าใจกันก็เลยมีประกาศอันนี้เพิ่มขึ้นมา
อืม
ซึ่งประกาศนี้ทำให้คิดว่าก็แปลว่าไอ้ประกาศที่แล้วมันไม่มีผลที่ทำให้ลดลงแถมมีคนหัวหมออีกต่างหาก
เนอะ
เลยต้องประกาศเพิ่มขึ้นให้มีรายละเอียดเยอะขึ้น
อืมอืมอืม
ก็เป็นต่อไปว่าไอ้พวกนี้คราวนี้ก็ผมว่าใจความหลักๆก็คือนอกญี่ปุ่นก็ไม่รอด
อืมเขาก็น่าจะติดตามล่าได้แหละคิดว่าถ้ามันเรื่องใหญ่จริงๆผมก็คิดว่าน่าจะต้องไล่ล่ากันเออ นะ
นั่นแหละแต่ว่า Hololive อ่ะ
ครับ
Cover นิจิซังจิเราเคยพูดกันเรื่องนี้กันบ่อย
อื
ดูหัวข้อมีชื่อที่ไม่ค่อยคุ้น คุ้นน่ะ คุ้น เราคุยกันบ่อยๆ อย่างต้นรายการก็คุ้น ก็คุยกัน
อ่ะ
แต่ว่าเรื่อง
ใช่
harassment เรื่องอะไรพวกนี้เราไม่ค่อยคุยกัน
อืม
Square Enix มาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วย
อ่ะอันนี้มีภาพจากที่แคปจากแบบ account
โนมุระ
ภาษา
คนแต่ง
โนจิมะโนจิมะ
คน ที่คุณโนจิมะที่เป็นคนแต่งเนื้อเรื่องรีเมค
อ่ะ
7นี่แหละที่เราพูดถึงไปตอนต้นรายการ
อ่า อ่าครับ
อย่าว่าแต่ Cover อย่าว่าแต่ VTuber คนในบริษัทเลย
อืม
ผู้กำกับต่างๆก็ไม่รอดใน Square Enix อ่ะ
อ่ะทีมงานนักพัฒนาเกมในส่วนต่างๆว่างั้น
ก็โดนอย่างเงี้ยอย่างในนี้ทวิตของโนมุระเอ้ย
โนจิมะโนจิมะอ่ะ
โนจิมะตั้งแต่ ปีที่น่าจะปี2ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
บ่นหน้า Twitter เฮ้ย
อืม
ด่าเรื่องเกมเกมไม่ดีอะไรพวกเนี้ยผมโอเคนะ
อืม
แต่ด่าผมนี่คืออะไรวะ
อืม
อันนี้เนื้อหาอะไรประมาณใช่ป่ะเนื้อหาใน Twitter ประมาณนั้น
อ่ะประมาณนั้นแล้วใช้แบบว่าอะไรอ่ะ
แต่กูจังกำเนิดมาเรื่องวิจารณ์งานเนี่ยผมโอเคไม่มีปัญหามันเรื่องปกติอยู่แล้ว
เออ ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
แต่ด่าผมเนี่ย
อืม
หมายความว่าเยี่ยงไร
อืม อ่ะ
ใช่ป่ะประมาณนี้นะใน Twitter นี้
อ่ะทรงนั้นทรงนั้นทรงนั้นครับทรงนั้นอืม
แล้วก็จริงๆเรื่อง Final เนี่ยมีหลาย
อืม
Final 14 มีหลายกรณีมาก
อืม
อย่างถ้าเกิดใครตามข่าวตลอดมีประกาศว่าจะนำเอาพกอาวุธจริงไปในงานอีเวนต์ Final 14
อืม อืม
นะแล้วเวลานะแล้วก็ เรื่องแฟน Final ด่าแฟน Final กันเอง
อ่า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 
นะแล้วก็ลามไปด่าโปรดิวเซอร์อย่างเช่นคุณโนมุระก็โดนหมายถึงว่าอะไรนะสมมุติว่า
อืม
Final 14 Downtale อย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องบทแปลกๆเงี้ย
อืม
ทวิตไปด่าคุณโนมุระที่ดูแล Final 7 อยู่
อ๋อ เออเออแถมให้
ถ้าทวิตไปด่าโยชิอย่างเงี้ยอีกเรื่องนึงเงี้ยป่ะมันก็จริงๆก็ไม่ควรด่าหรอกแต่มันก็ควรด่าให้ถูกคนโนมุระเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
ไม่
โปรเจกต์นี้ไปด่าเขาทำไม
เนาะหรืออย่างโนจิมะที่เปิดอยู่เนี้ยมีไปด่าสัตว์เลี้ยงก็ด้วยเออเมื่อกี้ที่
โอ้โห
พี่จินพูดถึงตัวคือกลาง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 บรรทัดว่าแบบเออมันใช้คำแบบคำแย่ๆใส่เขายังไงแล้ว นอกจากนี้มันยังไปด่าสัตว์เลี้ยงก็ด้วยมอมอสที่เขาเลี้ยงเนี่ยก็ยังไปใช้คำด่าซึ่งมันแบบมันใช่เหรอวะเอออะไรแบบนั้นนะครับ อ่ะ
มีเรื่องนั่นมีเรื่องอะไรนะโดน ไปด่าคนพากย์ Final 14 ใน Twitter อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
หรือแม้แต่โยชิพีก็โดน
อ่ะนะก็นั่นแหละ
แต่มันใช่แต่ว่าถ้าเกิดใครตาม Final ซีรีส์ Final มาตลอดอย่างตะกี้เนี่ยคุณโนจิมะก็คุยถึงหรือถ้าเกิดแม้แต่ใน
อืม
Final 14 ผมจำไม่ผิด คุณโยชิพีเขาก็พูดบ่อยๆว่าถ้าเกิดเกมมีปัญหาหรืออะไรอะว่าได้วิจารณ์ได้แล้วเขาจะไปปรับปรุง
อืม อืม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 
หรือแม้แต่โปรดิวเซอร์หรือพวก Final 7A ผมก็ได้ยินคำนี้อยู่บ้างนะ
อืม
ว่ามีอะไร
ก็
ไม่อะไรอย่างที่ผมเคยคุยเรื่องสัมภาษณ์หรือแม้แต่อะไรนะ
ก็
Final 15 คนเก่าอ่ะ
อืม
เกมดีเกมไม่ดีก็ว่าเขาได้
ไอทาบาตะทาบาตะเออแต่ทาบาตะนั้นเรียกว่าเปิดรับ มากไปด้วยซ้ำอันนั้นน่ะ แบบเหมือนประมาณว่า ประมาณว่าอะไรนะมีจัดไลฟ์ทุกสัปดาห์ว่าแบบเอ้ยเขาใครใครว่าอะไรบ้างเอามาคุยกันแล้วเดี๋ยวเราปรับตามอะไรเงี้ยแล้วจนแบบเหมือนแบบว่าคนแม่งแบบก็เข้าไปใส่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็กลายรายการแบบเอ้ยไปเปิดโอกาสอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาอย่างตัวอย่างที่ค่อนข้างโอเคหน่อยก็คืออย่างคุณนาโอกิที่เป็นผู้กำกับ Final 7ไอ้ Remake Rebirth นะครับเขาก็อย่างเรื่องมินิเกมที่ ด่ากันที่บ่นกันก็เขาก็บอกว่า
อ๋อใช่จำได้
เขาบอกว่าภาคสามเขาจะ balance ให้มันดีขึ้นนะครับหลังจากที่แบบว่าก็แบบได้รับ feedback แบบนี้มาก็จะปรับปรุงอะไรเงี้ยเขาก็โอเคนะเออ
นั่นแหละก็จนนั่นจนรู้สึกว่าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วเหมือนโดนอยู่ฝ่ายเดียว10 มกรา
อืม อืมอืม ครับ
มีประกาศหนึ่ง
อืม
สไตล์คล้ายๆ Cover ที่เราพูดถึงตะกี้นี้แหละ
อืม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 
แต่ก็มีเกริ่นหน่อยนึงบอกว่าเอ้ย
ครับ
ไอ้เรื่อง feedback comment request ต่างๆที่เกี่ยวกับเกมอ่ะพวกเรารับไว้ตลอดอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งดีที่เราจะได้นำไปปรับปรุงเกมของเราต่อไปแต่
อืม
การที่ไป ทำอะไรไม่ดีไปละเมิดคนที่พนักงาน
อืม
หรือแม้แต่ แฟนเกมอะไรต่างๆทั้งหลาย
อืม ครับ
มันเกินเลยขอบเขตไป
อืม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 
ทางบริษัทจำเป็นที่รู้สึกว่าจะต้องทำการ ลงโทษผู้ละเมิดอะไรประมาณนี้บอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ควรปล่อยไว้เฉยๆแล้วมันละเมิดกันเกินไป
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะเกิดอะไรนะเพื่อที่ป้องกัน เหตุ ที่จะเกิดอันตรายแก่พนักงานบริษัทของเราจึงขอประกาศว่าคนที่ละเมิดสิ่งเหล่านี้ทางเราจะเริ่มทำการ พิจารณาดำเนินคดีเป็นเคสเคสไปเคสไป
อืม
ก็นั่นแล้วก็มีว่าเอ้ยถ้าเกิดอะไรนะการกระทำแบบไหนบ้างที่เป็นเราจะพิจารณาว่าจะดูว่าดำเนินคดีทางกฎหมายอะไรได้บ้าง
อืมอืมอืม
ก็ว่ากันไปว่าเฮ้ย มีการโดน การข่มขู่การกระทำรุนแรงโดยตรงหมายถึงว่าข่มขู่ หรือว่าทำรุนแรงโดยตรงเลยอะแบบว่าเจอหน้าต่อหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่รอด
นะ อืมอืม
ใช้ภาษารุนแรงไม่ว่าทางตรงทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลทางโซเชียลมีเดีย
อืม
ทั้งกับคนหรือสถานที่ทำการ
อืม
ก็เหมือนคนที่เคยไปบอกว่าจะไปทำรุนแรงที่อีเวนต์ Final 14อะไรอย่างเงี้ย
อ่า I see I see เข้าใจละ
พวกนี้ก็แล้วก็จับได้ดำเนินคดี
อืมอืมอืม
ก่อให้เกิดความรำคาญซ้ำๆตื้อแบบ <coughs> แบบไป Twitter บอกนี่ผมว่าอย่างนี้มันน่าจะดีนะเฮ้ยไอ้ที่ผมแนะนำคุณทำไปยัง
อ่า
เอ้ยพิจารณายังน่าจะมีไหมอย่างเงี้ยไปก่อกวนแบบเนี้ยก่อให้เกิดความรำคาญซ้ำๆอันนี้ก็เข้าข่าย
อืม อืมอืมอืม อืม
เข้าไปในสถานที่ทำงานออฟฟิศอีเวนต์โดยกระทำการน่าสงสัยหรือเข้าไปทั้งๆที่ไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้มันก็โดนบุกรุกแหละมันก็คือบุกรุกแหละเนี่ยนะใช่ไหม
อันนี้ชัดเจนแล้วเราบอกว่าอะไรแปลกๆมาก็ดำเนินคดีเหมือนกันนะจ๊ะ
อืม อืม
อือฮึ แล้วก็เหยียดเชื้อชาติศาสนาอาชีพ
อืม
discrimination ไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผิดกฎหมาย
อืม นะ
รู้สึกผิดกฎหมายอเมริกานะไอ้เหยียดเชื้อชาติเนี่ย
ก็ด้วยก็ตอนนี้ Square มันอินเตอร์มากขึ้นแล้วก็คงมีอะไรแบบนี้มั้ง
ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตเช่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อ่า
stalking พูดจาคุกคามลวนลาม
อืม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 
ไอ้พวกนี้ไม่ได้
อืม
มีนั่นแล้วก็พวกหรือว่าการกระทำการการค้าเกี่ยวกับติดต่อเรื่องการค้าต่างๆแบบไม่มีอะไรนะไม่มีเหตุผลนะแบบอะไรนะคนเข้าไปก่อกวนว่าจะคืนสินค้าโดย อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์หรือเปลี่ยนสินค้า
อันนี้มันโหอันนี้ก็ลง
เขา
detail เป็นแบบเออลูกค้าเรื่องเยอะประมาณนั้นเนอะ
<laughs> นะต้องการคำขอโทษโดยอย่างเป็นทางการในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรไม่มีเหตุผล
อ๋ออันนี้ผมเข้าใจคืออย่างนี้ในญี่ปุ่นนะมันจะมีแบบว่า
โอ้โรคจิตเนาะ
พวกที่แบบ มนุษย์ลุงมนุษย์ป้าซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่มนุษย์ลุงมนุษย์ป้าซะทีเดียว แบบต้องการให้เกิดการอะไรนะ
อืม อืม
เกิดการขอโทษอย่างถึงที่สุด จนกว่าตัวเองจะพอใจเช่น
อืม
มีเคสแบบ เสิร์ฟอาหารผิดเมนู
อืม
แล้วแบบ อะไรนะ พนักงานลงไปกราบยังไม่พอใจอะไรเงี้ย
อืม
เออมันก็มีเป็นเลเวลนั้นนะญี่ปุ่นอะแบบ คือพวกแบบเหมือนมึงหลุดมาจากยุคเอโดะไอ้เหี้ยเหมือนมึงเป็นมึงซามูไร อิเซไกมาเหรอไอ้เหี้ยมึงมาอยู่ในยุคแบบนี้ได้ยังไงญี่ปุ่นมีแบบนั้นนะฮะ พวกเยอะๆพวกแก่ๆเยอะๆมีอยู่มีอยู่
อืม
แล้ว
อา
ก็เลยอาจจะมีเคสแบบประมาณว่าเอ้ยทำไมแผ่นเปิดไม่ติดอะไรเงี้ยแบบว่าแบบเอ้ยชดใช้มาอย่างนี้อย่างนั้นก็คือโวยวายไม่จบไม่สิ้นมันก็มี
อืม
อืม
ก็เกินไปใช่เปล่าก็โดนดำเนินคดีกลับแม่งเลย
ในไทยก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับเคสแบบเนี้ยคนแบบเนี้ย
ก่อ เออ ก่อกวนอันนี้มันก่อกวนแล้วไม่อะไรนะทำให้ไม่มีอะไรนะก่อความไม่สงบในสถานที่
ถูกป่ะ เออ
บุคส่วนตัวแล้ว
อืม
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่สาธารณะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อานั่นแหละบรรทัดสุดท้ายน่าสนใจ
อืม
นโยบายที่พูดไปแล้วนั้น แปลมาจากภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งแต่ไม่ได้บังคับใช้ที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวจะบังคับใช้เกี่ยวทั้ง Square Enix ทั่วโลก
อืม
แบบเปลี่ยนไปตาม ประเทศนั้นๆก็คือว่าอาจจะอะไรนะอาจจริงๆอ่ะอ้างอิงมาจากกฎหมายญี่ปุ่นแต่ว่าจะบังคับใช้ทั่วโลกด้วยทั้งอเมริกาด้วยทั้งที่ต่างๆที่มี
อืมอืมอืม อืม
ครอบคลุมพนักงานของ Square Enix ทั้งหมดทั่วโลก
มันก็ต้อง
ถ้าเกิด
ทำสักทางแหละเนาะอืม
นั่นแหละถ้าเกิดประเทศไหนๆที่ไม่ตรงกฎหมายนักก็จะพยายาม apply ให้เข้ากฎเกณฑ์กับกฎนี้ที่สุด
อืมอืมอืม
เพื่อจะคุ้มครองพนักงานทั่วโลกของ Square Enix
อ่าโอเค
อันนี้ก็แปลว่าเป็นปัญหาหลัก คือญี่ปุ่นเนี่ยก็ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นแนวไอเนี่ยของ Square Enix ผมว่าไปทาง global มากกว่า
อืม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 
เพราะรู้สึกว่าปัญหาใหญ่ๆมาจากพวกเข้าไปเขียนด่า
อืม
เยอะๆเป็นเรื่อง Final 14 นี่ส่วนใหญ่ก็ฝรั่ง ที่เป็นปัญหา
เนาะ
ซึ่งกลับกับ cover ที่มีทางญี่ปุ่นและฝรั่งพอๆกัน
ครับอืม
เพราะญี่ปุ่นเขาจริงๆอ่ะ เขาคงนึกว่าอย่างที่บอกเขานึกว่าบังคับใช้แต่ในญี่ปุ่นไงแล้วจริงๆก็เรื่องดำเนินคดีส่วนใหญ่ก็เกิดที่ญี่ปุ่นจริงๆนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าอย่านึกว่าอยู่นอกญี่ปุ่นจะรอด
อืมก็
ซึ่ง
นั่นแหละเนาะ
เรื่องสภาพสังคมอะเนาะซึ่งไม่รู้ดิมัน แต่สภาพสังคมของคนเล่นเกมคือคนตาม VTuber อย่าง VTuber ที่พอเข้าใจได้ว่าเป็นพวก anti หรือเปล่า ใช่ไหม
ผมว่านอกจากแอนตี้แล้ว
หรือเป็นแบบชอบไอดอล cover ด้วย
ผมว่า anti ทั้งสองแบบแหละอืม คือถ้าจะทำแบบนี้มันมีเหตุผลอะไรอะถูกป่ะ นอกจากแบบเออมึงต้อง
อืม
anti หรือแบบมึงต้องแบบมีรู้สึกมีปัญหากับสิ่งกับศิลปินกับคนกับอะไรสักอย่างอะ ถึงทำอย่างนี้ถูกป่ะเออซึ่งแต่ใช้คำว่า
อืม
anti อย่างเดียวก็ใช่ก็ไกลอยู่เดี๋ยวผมมองว่าถ้าหากว่าอะไรนะ สมมติเป็นลูกค้าที่ไปเคลมเนี่ยสมมติไปเคลมเนี่ย
อืมนั่นแหละนี่เป็นเกมละ
มันจะต้องมี มันต้องมีเส้นมันต้องมีเส้นหนึ่งอยู่ถูกเปล่าว่าเอ้ยสามารถรับได้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่บางคนแบบเอ้ยจะไม่จบสักทีเนี่ยบางทีมันแบบ เอ้ยมันก็ต้องมีขอบเขตหน่อยไหมอะไรเงี้ยถูกไหมกับการเป็นลูกค้ามันไม่ใช่ว่า คือผมเคยพูดแล้วเหมือนกันว่า จะมีคำหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะให้ลูกค้าคือพระเจ้าถูกไหมลูกค้าคือพระเจ้าเนี่ยจริงๆอ่ะมันความเหมาะสมนะของมันคือไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลูกค้าคิดกับตัวคิดใส่ตัวเองนะเว้ย
อืม
การที่คิดว่าลูกค้าคือพระเจ้าคือวิธีการ service ของผู้ประกอบการหรือผู้ที่ทำงานบริการผู้ที่ทำงาน
อืม
service ควรจะคิดแบบนั้นเพื่อจะทำให้แบบว่าตัวเองได้มี
อืม
ความตั้งใจในการ service ให้แก่ลูกค้าอย่างเต็มที่โดยไม่แบ่งแยกโดยไม่บิดพลิ้วประมาณนั้นแต่ถ้าลูกค้าคิดว่าตัวเองคือพระเจ้าเนี่ยมันจะกลายเป็น
อืม
กูจะทำอะไรก็ได้เพราะกูคือลูกค้าซึ่งมันไม่ใช่ไงประมาณนั้น
อืม
เออ
อืม